ว้านครึ่งคันแล้วครับท่านผู้ชมครึ่งคันแล้วครับ นี่มันเรือชัดๆไม่ใช่มอไซค์แล้วอ้าว โอ้โหดูยันชิวดูยันชิวโอ้โห กราบสวัสดีพี่น้องชาวเวเกอร์ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าทำไมวันนี้เสียงผมดู alert จังเลย alert ดีครับโคตรหนาวเลยเหี้ยขับตากฝนเนี่ย ก็สำหรับกล้อง GoPro หลายๆรุ่นหรือกล้องหลายๆรุ่นที่มีการต่อไมค์ออกมานะครับผมก็อาจจะทำให้เวลาขับตากฝนเนี่ยแล้วไม่ได้ใส่เคสเนี่ยอาจจะทำให้ถ่ายทำไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยกล้องอาจจะเปียกฝนและเสียนะ แต่ว่ากล้องของผมนะครับถึงจะไม่ได้ต่อไมค์ถึงเสียงจะไม่ชัดไม่ดีนะ แต่เวลาขับลุยฝนหรือขับลงน้ำเนี่ยสบาย ความสบายของมันอยู่ตรงนี้เลยครับนี่คือ GoPro Hero 4 Season นะครับผม ที่สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตรโดยไม่ต้องใส่เคสเลยนะครับ หนาว <laughs> หนาวเว้ยหนาว เรื่องภาพที่ไม่ชัดยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับก็เพราะว่าโดนฝนนะภาพมันก็อาจจะเบลอๆเป็นหยดน้ำนะครับผมส่วนเรื่องเสียงก็อย่างว่าครับ ฝนมันหยดใส่ตรงลำโพงไมค์ก็เป็นธรรมดานะเสียงก็อาจจะอู้อี้นิดนึงทำใจนิดนึงนะครับท่านผู้ชมทำใจนิดนึงโรยโอ้ยบรรยากาศนะผมฝนตกรถติดนะครับ ฝนไม่ตกรถก็ติดอยู่ดีเลยเส้นเนี้ยโธ่ เสียงผมแปลกๆไปก็กราบขออภัยอย่างสูงเลยนะฮะ ช่วงนี้จะหลุดแล้วครับสมองหลุดหมดแล้วฮะหนาวนะครับผม คิดอะไรไม่ออกฮะบ่นได้อย่างเดียวว่าหนาวมาก อารมณ์แบบเสื้อกันฝนก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ ต้องขับไปรับแฟนนะฮะจะพาแฟนผ่าฝนกลับมานะครับผม ฝนตกรถติดไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม น้ำท่วมด้วย คือเส้นนี้เป็นอะไรที่แบบตกนิดๆหน่อยๆแม่งน้ำท่วมท่วมขังอะไรแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้ขับรถแล้วนะฮะรู้สึกเหมือนขับเรือนะ ไหนๆก็เปียกแล้วฮะลุยไปเลยฮะไม่ได้สนใจ เปียกแน่ๆเละแน่ๆว้าว อย่าไปกลัวฮะกับไอ้แค่น้ำท่วมมาเถอะลุยไปเลยลุยไปเลยที่ลุยไม่ใช่อะไรฮะถ้าจอดแล้วเดี๋ยวมันดับ <laughs> ไปลุยให้เหมือนเรือครับลุยให้เหมือนเรือ โหยิ่งลงซ้ายน้ำยิ่งสูง ครึ่งคันแล้วครับท่านผู้ชมครึ่งคันแล้วครับ มันครึ่งคันแล้วโอ้โหสั่นไปทางรถ นี่มันเรือชัดๆไม่ใช่มอไซค์แล้ว โอ้โหดูยันชิวดูยันชิวโอ้โห ไม่ใช่แล้วครับกับระบบระบายน้ำไทย ดูยันชิว โอ้โหลุยไปเลย CBR สายลุย CBR สายลุย หลุดมาแล้ว ตายตายตายกูตาย <laughs> ตอนนี้เราก็รับแฟนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านแฟน ที่ทำงานแฟนเนี่ย ฝนหยุดเฉย หยุดแบบไม่มีอะไรมากั้น ใช่ครับฝนหยุดคือแบบไม่เชิงหยุดกึกนะแต่ก็แบบปล่อยๆแหละแต่คือหยุดอ่ะทั้งที่เราผ่าฝนมาเกือบตายมารับมันปุ๊บแม่งหยุดเลยเฉยเลย รู้สึกแย่อยู่เฟลอยู่เฟลอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาแฟนไป ลุยน้ำนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเส้นนี้จะเจอน้ำบ้างหรือเปล่านะแบบเป็นเรือเหมือนตอนที่มาเมื่อกี้อ่ะ ขอน้องสองล้อคันเล็กๆแทรกไปหน่อยครับผม พวกพี่นั่งอยู่ในแอร์อยู่แล้วพี่ก็ไม่ต้องรีบฮะค่อยๆไป พวกผมนี่ตากฝนกันไข่เปียกแล้ว แม่ กลับมาฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เจอน้ำนะครับผม มันเจอแหละแต่เจอน้อยนะฮะฝนก็ซาไปแล้วด้วยนะ คงไม่ได้พาแฟนไปลุยน้ำซะแล้ว ก็ยังไงช่วงนี้ฝนตกไม่เป็นเวลานะครับท่านผู้ชมก็ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังและความปลอดภัยนะครับ สวมหมวกนิรภัยและขับขี่ให้ช้านะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบความบ้าแบบนี้หรือเสียงบ้าๆของผมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่น่าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านไปหาอะไรกินนะครับผมบ๊ายบาย